สวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับกิ๊กอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ หายไปนานเหมือนกันเนาะพอดีว่ากิ๊กเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วกิ๊กก็นึกขึ้นมาได้ว่าแบบมันมีผลิตภัณฑ์อยู่ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ มันกิ๊กก็แบบชื่นชอบมากๆเลยนะนั่นก็คือตัวที่เขาเรียกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าตัวที่มันใช้ทำความสะอาดน้องชายเราอะ เนาะ นั่นก็คือยี่ห้อนี้ทุกคน Bond คือจริงๆอะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าดีมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าปกติแล้วกิ๊กก็เป็นคนที่แบบว่าเจ้าเนื้อมากๆแล้วก็ ที่สำคัญคือ ไม่ค่อยชอบแบบว่าให้ส่วนตรงนั้นมันมีแบบว่ากลิ่นที่แบบว่ามันไม่ค่อยพึงประสงค์สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เจ้าเนื้อก็ต้องเข้าใจใช่ป่ะแบบเวลาเหงื่อเราออกเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องหาตัวช่วยหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่า มันช่วยตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับผู้หญิงเขามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผู้ชายเขาก็มีเหมือนกันนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ Bond ซึ่งเขามีหลายกลิ่นมากคุณผู้ชมเนาะมันจริงๆมันมีสีน้ำตาลน่าจะเป็นสีแดงอีกอันนึงด้วยเนาะแต่ว่ากิ๊กมีทั้งหมด3อัน คือตัวที่ชอบที่สุดเลยคือตัวนี้ตัวนี้มันจะเย็น มันจะเป็นสูตรเย็นเนาะเวลาแบบร้อนๆอะไรเงี้ยการใช้เนี้ยมันจะโอเคส่วนตัวนี้ก็จะแบบอ่อนโยนขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าไม่เย็นมันรู้สึกว่าแบบว่าธรรมดาธรรมดากลิ่นหอมๆอ่อนๆแต่อันนี้ คือไม่มีกลิ่น และอ่อนโยนมากๆคือกิ๊กใช้ทั้งหมด3ตัว และที่สำคัญคือมันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งมันเป็น เขาเรียกเป็นเหมือนแบบทิชชู่เปียกอะเป็นไวท์อะเวลาแบบว่า มันเป็นกระดาษเหมือนแบบทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำความสะอาดหรืออย่างเงี้ยเราก็ดึงออกมาแล้วมาเช็ดได้เนาะคือกิ๊กขอแนะนำจริงๆ จริงๆใครที่แบบ คือต้องการดูแลในส่วนของตรงนั้นน่ะให้แบบว่ามันไม่มีกลิ่นน่ะอันเนี้ย กิ๊กการันตีได้เลยว่ามันโอเคมากๆโอเคแบบโอเคแบบรสเลอ perfect มากใครที่ชอบเย็นใช้อันนี้ ไม่เย็นแต่แบบเอาสะอาดสะอาดอันนี้สำหรับใครที่แบบแพ้อันนี้จะเป็นขวดเล็กกิ๊กจะใช้แบบว่า พก2อันนี้ใส่ถุงซิปล็อกไป แล้วก็แบบ ออกไปข้างนอกแล้วก็จะใช้อันนี้ <laughs> เนาะแต่ส่วนเนี้ยจะใช้ที่บ้านเนาะ ลองดูอันเนี้ยคือแบบมันแบบไม่จกตาเนาะแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้อาจจะต้องลองซื้อดูแต่ว่าถ้าเกิดว่า สำหรับใครที่อยู่ใน TT ก็ กดเข้าไปในตะกร้าด้านล่างได้เลยเนาะในจุดนี้ นี่ มันดีผู้ชายควรมีเนี่ยคือแบบมันผู้ชายแบบ ไม่ควรใช้สบู่อย่างเดียว อันเนี้ย <laughs> มันช่วยควบคุมเรื่องของแบคทีเรีย แล้วก็ความอ่อนโยน แล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างให้แบบว่า มีความสมดุล แล้วก็แบบพอใช้อะระหว่างวันไม่มีกลิ่นเลย แนะนำ